สวัสดีครับนะครับผมจากร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับตั้งอยู่บ้านงิ้วตำบลสวัสถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับวันที่ สิบสอง กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับใน อี พี ที่สามนะครับจากทางร้าน นะครับจากทางร้านนะครับใน อี พี ที่สามนะครับมีตัวไหนเข้ามาไปรับชมนะครับผม วันนี้นะครับผมมีคอร์สนะครับมานำเสนอในท้ายคลิปนะครับตัวนี้นะครับเราจะจัดโปรนะครับเราจะจัดโปรนะครับในราคาพิเศษให้ลูกค้า เอฟ ซี ทางร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นได้จับต้องได้นะครับผมตัวนี้นะครับจัดโปรนะครับจัดโปรนะครับลดล้างสต็อกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น feedback นะครับ feedback ใหม่นะครับ feedback ใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นกันหอนนะครับผมมีอยู่สองตัวนะครับท้ายคลิปนะครับมีราคาพิเศษแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปดูนะครับผมเป็น Power M นะครับ Power M ตระกูลนะครับ R-TECH นะครับเข้ามาด้วยกันสี่แท่นเลยนะครับผมจากร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นนะครับในวันนี้นะครับวันที่เจ็ดกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมมีทั้งหมดสี่แท่น นะครับมีแท่นไหนบ้างนะครับไปชมกันเลยนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นหม้อแปลงสองลูกนะครับหม้อแปลงสองลูกนะครับตัวนี้จะเป็น สองพัน วัตต์ นะครับ สองพัน วัตต์หม้อแปลงสองลูกนะครับ หม้อแปลงสองลูก สองพัน วัตต์นะครับตัวนี้ ที อาร์ ข้างละสิบคู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ มีทั้งหมดสิบคู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายให้ชมนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ชม นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น สองพัน วัตต์นะครับรุ่นหม้อแปลงสองลูกนะครับ นะครับข้างละสิบคู่นะครับ ที อาร์ ข้างละสิบคู่นะครับหม้อแปลงสองลูก นะครับแล้วก็ข้าวปลาหกลูกนะครับข้าวปลาหกลูกใหญ่เลยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นรุ่น สองพัน วัตต์นะครับ เต็มๆเลยนะครับผมขับสิบแปดได้นะครับขับสิบแปดได้ข้างละสอง นะครับขับสิบแปดได้เลยนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่แท่นละ เจ็ดพัน เก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับดูสภาพ นะครับดูสภาพโดยรอบโดยรวมเลยนะครับถือว่าสวยนะครับตัวนี้นะครับ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วหรือว่าแอดไลน์กันเข้ากันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ครับอ่าตัวต่อไปนะครับจะเป็นรุ่น สองพัน วัตต์เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ ขับเสียงกลางนะครับเสียงกลางใสๆเลย นะครับตัวนี้เปิดราคานะครับตัวนี้เปิดราคานะครับอยู่ที่แท่นละ เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน ถ้วนนะครับแท่นละ เจ็ดพัน บาท เจ็ดพัน ถ้วนนะครับตัวนี้นะครับคาปานะครับคาปาสี่ลูกนะครับคาปาสี่ลูก นะครับ ที อาร์ ข้างละสิบคู่เหมือนกันนะครับสิบคู่เหมือนกันแรงๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับขับเสียงกลางเสียงเบียดก็ได้ นะครับผมใสๆเลยนะครับผมจากค่าย R-TECH นะครับตัวถัดมานะครับผมตัวถัดมา นะครับตัวถัดมาจะเป็น R-TECH นะครับตัวนี้จะเป็น อาร์ บี นะครับ สามพันหกร้อย วัตต์ อาร์ เอม เอส เลยนะครับผมประกอบไปด้วยหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงลูกใหญ่มากเลยนะครับผม นี่นะครับหม้อแปลงสองลูกนะครับแยกซ้ายขวาเลยนะครับฝั่งละ หนึ่งลูกนะครับฝั่งละโซนเลยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับ ที อาร์ นะครับ ที อาร์ ข้างละยี่สิบคู่นะครับข้างละยี่สิบคู่นะครับฝั่งนี้นะครับเป็นเป็นซิงค์ประกบคู่นะครับฝั่งนี้ก็สิบคู่นะครับสิบคู่นะครับยี่สิบตัวฝั่งนี้ก็สิบคู่นะครับยี่สิบตัวนะครับทั้งหมดจะเป็นสี่สิบตัวนะครับ ที อาร์ สี่สิบตัวนะครับคาปาสิบลูกนะครับคาปาสิบลูกใหญ่นะครับสรุปก็คือฝั่งละ สี่สิบตัวยี่สิบคู่นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับสเปคแรงๆเลยขับสิบแปดนิ้ว channel ละสี่ดอกสบายๆนะครับจากค่าย R-TECH นะครับรุ่น อาร์ บี สามพันหกร้อย นะครับมีเข้ามาสองแท่นนะครับมีเข้ามาสองแท่นนะครับนี่คือแท่นที่หนึ่งนะครับส่วนแท่นที่สองเดี๋ยวไปดูกันแท่นที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับมีเข้ามาทั้งหมดอยู่สองแท่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ ครับผมศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับ นะครับมีทั้งหมดสองแท่นนะครับเปิดราคาแท่นละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ R-TECH ตัวนี้หม้อแปลงลูกใหญ่นะครับหม้อแปลงลูกใหญ่เลยครับสิบแปดนิ้ว channel ละสี่ดอกกันไปเลยทีเดียวนะครับขับสิบแปดนิ้ว channel ละสี่ดอกกันไปเลยนะครับเปิดราคาอยู่ที่แท่นละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับเบียดแรงๆอิ่มๆเลยนะครับผม สามพันหกร้อย บาทนะครับ อาร์ บี สามพันหกร้อย จากค่าย R-TECH นะครับมีทั้งหมดอยู่สี่แท่นนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่แท่นนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ ไลน์ก็เบอร์นี้เลยสนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือเบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับจากร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นเอาไปดูกันนะครับในท้ายคลิปนะครับวันนี้นะครับจากร้าน ที เจ ใน อี พี สาม นี้นะครับใน อี พี สาม นี้สำหรับวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับใน อี พี สาม นี้นะครับเรามีนะครับคอร์สนะครับคอร์สจากท้ายคลิปมาฝากนะครับตัวนี้นะครับเป็นจัดโปรนะครับจัดโปรจัดไปใช้งานปกตินะครับจัดโปรจัดไปนะครับจากร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นเป็นคอร์สสามทาง นะครับคอร์สสามทางพร้อมกล่องนะครับอุปกรณ์ครบนะครับตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ เอาราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ นี่ครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับคุ้มเลยนะครับผมเนี่ยผมจัดโปรให้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดโปรให้นะครับคอร์สสามทางนะครับคอร์สสามทางนะครับ เดิมๆเลยยังไม่เคยซ่อมนะครับใช้งานปกติแน่นอนนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับสนใจก็ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับเป็น feedback นะครับตัวนี้นะครับเป็น feedback นะครับเป็น feedback ใช้สำหรับไมค์นะครับไมค์ไม่ไม่ไม่หอนนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับผม ใช้งานปกตินะครับก็ตัวนี้จะเป็น เข้านะครับผม in เข้านะครับตัวนี้ก็เป็นเอาออกนะครับเข้าไปนะครับผมไปหา mix นะครับผมจากไมค์ก็เข้านี่นะครับออกไปหา mix นะครับตัวนี้นะครับ เป็น feedback นะครับกันหอนนะครับนี่กันหอนนะครับผม สำหรับไมค์นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ อี พี ที่สามนี้นะครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณ พี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆคนนะครับที่รับชมนะครับทางร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นนะครับขอฝากด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่เป็นการพลาดนะครับในคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านแล้วก็ทีมงานนะครับที่ร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นมีสินค้ามานำเสนอ ทุกๆวันนะครับผมหรือว่าสองวันครั้งหนึ่งนะครับขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับใน อี พี สาม นี้นะครับพบกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี สาม นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ